ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยพาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันกันนะคะ Nissan March E นะคะสำหรับใครที่ตามหารถเล็กๆนะคะ ประหยัดน้ำมัน ห้า ประตูนะคะ คันนี้พลอยลงแม็กยางใหม่ให้ด้วยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ คันนี้เป็นน้อง Nissan March เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถตัว E นะคะ กระจังหน้าโฉม V แล้วนะทุกคนนะคะ เขามีกระจังหน้าแบบยิ้มยิ้มน่ารักน่ารัก แล้วก็กระจังหน้า V แบบนี้มาให้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ ตามสไตล์เราเรียกน้องคนนี้ว่าน้องกบนั่นเองนะคะ และคันนี้เป็นกบขาวมุก เห็นไหมคะ มุกละเลื่อละเลื่อสวยๆเลยนะคะ คันนี้ก็ลงแม็กยางใหม่ให้นะคะ เป็นแม็กยางขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยจ้ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเรื่องยางนะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆได้เลย กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเลย มือจับก็สีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า รถ ห้า ประตูนะคะ ดีไซน์แบบน่ารักน่ารักนะคะ เข้าได้กับทุกวัยจริงๆนะคะ ให้ดูความใหม่ของยาง ยางใหม่มาก นะคะ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ และสำหรับด้านหลังนะคะ รถก็เป็นรถดีไซน์โค้งมนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จอดได้คล่อง ไปไหนใกล้ๆได้สบายๆเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ ให้ดูว่าพื้นที่ห้องสัมภาระไม่ธรรมดานะ นี่นะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างๆ เดี๋ยวพลอยใส่แผ่นกระดานให้นะคะ ปูพรมให้นี่ด้านล่างเราก็จะใส่ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงนะคะ ใส่ไว้ให้ด้วย ให้ดูกันเลยนะ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมนะคะ และนี่คือตัวรถของเรานะคะ ที่ตั้งใจคัดมาให้คือเดิมตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ นี่ม่านกั้นโซนยังอยู่ครบเลย ให้ดูน็อตนะ น็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นรถที่โปร่งโล่งสบายนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ แต่เข้าไปนั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะ เขามีความโปร่งด้านบนอยู่นะคะ เดี๋ยวพลอยให้ดู นี่นะคะ และนี่คือรุ่นตัว E นะคะ ตัว E บรรยากาศภายในก็จะได้เป็นเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะทรงตัว E แบบนี้เลยนะคะ เป็นพรมสลับผ้ากระชับนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ นี่เบาะพับราบได้ เพดานสะอาดสะอ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับที่นั่งของคนขับกัน ที่นั่งคนขับทุกคนดูสิคะ นี่ ได้เบาะตัว E นะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันมาเลยนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วย เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่า คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ กระจกนะคะเลื่อนขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ล็อกออโต้แบบนี้มาให้ กระจกก็ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ นะคะ รอบหน้าเช็คระยะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็วิ่งไปแสนนิดๆนะคะ ถือว่าเป็นปกติแหละ รถขับดีนะคะ รถบ้านเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ขับเกียร์ธรรมดา สำหรับเพื่อนๆที่แบบตามหารถเกียร์ธรรมดาพลอยเข้าใจนะ เดี๋ยวพลอยเองก็อยากขับให้ได้เลยอะ <laughs> นะคะ คืออยากได้ feel แบบเนี้ย feel แบบขับรถแบบเดิมๆธรรมดานะคะ แนะนำคันนี้เลย ที่คอนโซลนะคะ คอนโซลก็จะได้ช่องแอร์นะคะ แนวนอนนะคะ ด้านข้างเป็นแนวกลมๆแบบนี้ เป็นทรงกลมนะคะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลมีช่องเสียบแผ่น ซี ดี กด เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม ได้หมดเลย ปรับ volume ตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะมีจอแสดงผลเล็กๆตรงนี้ จริงๆการใช้งานของรถ basic ก็เท่านี้แหละทุกคนนะคะ ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันเดิมๆปกติเนาะนะคะ ช่วยประหยัดไปอีกนะ จะบอกว่าเดี๋ยวคันนี้นะคะ นี่มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตรงนี้เลย นี่ให้ครบเลยนะคะพลอยจะบอกราคาตอนจบนะคะ ใครดูจนจบนะคะ ถือเป็นการขอบคุณนะคะพลอยให้ส่วนลด หนึ่งแสน บาท คันนี้เดิมทีอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นิสสัน March E ปี สิบเจ็ด เดิมทีอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้พลอยจัดส่วนลดให้ เป็นการขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็เอาไปเลยค่ะที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และคันนี้จะผ่อนตลอดสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบฟรีดาวน์ก็ได้เลยนะคะ ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าถือเป็นการขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้เลยนะคะ เน้นอยากให้ทุกคนได้รถตรงใจแล้วกันนะคะ ปรับราคาให้พิเศษส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาททันทีสำหรับคันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ